ครับก็ทักทายสวัสดีพวกเราครับ สวัสดีครับสวัสดีนักเรียนคนครับ สวัสดีครับนะครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้วันที่ 22 นะครับ
เรื่องครับ
22 พฤศจิกายนนะครับ 2564 นะครับ ซึ่งวิชานี้ เป็นวิชาเกี่ยวกับการสร้างภาพเคลื่อนไหวใช่ไหมครับ สร้างภาพเคลื่อนไหว ที่ผ่านมาเราก็วาดออกแบบนะครับฉากต่างๆนะครับเราก็จะมีการวาดนะครับ วาดการ์ตูนต่างๆเราก็ฝึกมาแล้ว นะครับ แล้วก็ฉากแรกฉากเปิดตัวนะครับ ของตัวการ์ตูนเราก็เริ่มออกแบบมาบ้างแล้ว นะครับ แต่ละคนถ้ายังไม่เสร็จเดี๋ยวค่อยมา ทำเพิ่มเติมอีกนะครับวันนั้นเราก็จะมีอะไรนะข้อความใช่ไหมที่มันขยับได้นะครับ เป็นแอนิเมชันนะครับ วันนี้นะครับก็จะพูดถึงในส่วนของ การทำตัวการ์ตูนอะไรนะที่เป็นปากขยับปากที่มันพูดได้ แล้วก็ตากระพริบได้นะครับสองอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวอาจารย์ก็จะมาแนะนำนะครับคอร์สนี้ก็เป็นเวิร์กช็อปแบบ อาจจะไม่นานมากนะครับ แต่ก็ดูแล้วก็อาจจะเอาไปปรับใช้กับของพวกเราได้นะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะแชร์ข้อมูลให้เราดูนะครับ การ์ตูนโบลิ่งเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้เป็นพรีเซนเตอร์ของอาจารย์ก่อนนะครับ นี่นะครับ อันนี้เราเรียกว่าอะไรเซนิโอเซนิโออันนี้เรียกว่าอะไร เซนิโอเรียกว่าอะไร
สลามจะสลามสลาม
ใครที่เล่นอะไรนะแร็กนาร็อกอะไรนะ
ผมไม่รู้จักอะ
รู้จักไหมเทพรู้จักตัวนี้ไหม รู้จักไหมคุณเทพ
ไม่รู้จักครับเกิดไม่ทันครับ
อ้าวเหรอโอ้ยเกิดไม่ทันนี่แรงแรง ใครที่ชอบเล่นเกมนะต้องน่าจะพอรู้จักนะครับธนวัฒน์เรารู้จักไหมตัวเนี้ย เรารู้จักไหมตัวนี้
อืม เหมือนเคยเห็นแวบๆในตอนที่คาบอาจารย์น่าจะชื่อว่าอะไรนะโพสต์ลิงมั้ง
เคยเห็นไหม เอ อใช่ใช่ โกลิงใช่ไหมใช่ไหม
อืม
สมัยอาจารย์ เรียนปริญญาตรีนะเห็นเพื่อนๆเขาเล่นนะครับ แต่อาจารย์ก็ไม่ได้เล่น ก็เลยเห็นตัวการ์ตูนมันน่ารักดีไง ก็เลยเอามาแบบเออเอามาให้วาดให้พวกเราดูแบบเป็นการวาดแบบง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูนะครับว่า มันมีวิธีการวาดแบบไหนยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ใช้เครื่องมืออะไรบ้าง แล้วก็การทำปากขยับตากระพริบอะไรจะ ต้องทำยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน วันนี้อาจารย์จะสาธิตให้เราดูนะครับว่ามันเป็นวิชาภาคปฏิบัตินะครับ ก็ให้เราดูให้เข้าใจก่อนนะครับ ถ้าไม่เข้าใจดูคลิปวิดีโอย้อนหลังได้นะครับ เดี๋ยวอาจารย์สร้างหน้ากระดาษใหม่ขึ้นมาก่อนนะครับ ไปไฟล์ new ขึ้นมาใหม่เลยเนาะนี่นะครับ ไปที่ไฟล์ new นะครับ สร้างหน้ากระดาษขึ้นมาใหม่ แล้วก็ เลือก Action Script 3.0 แล้วกดโอเคนะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราจะมาใช้เครื่องมือที่ใช้ในการวาดนะครับ เรามองเห็นที่ลูกศรอาจารย์ชี้ไหมเทียบเรามองเห็นตรงนี้ไหมเห็นกรอบสี่เหลี่ยมอะไรไหมเราลองซูมดูใกล้ๆนะเห็นไหม เห็นเมาส์ที่
ตรงไหนครับอาจารย์
เห็นไหมตรงนี้เมาส์ที่อาจารย์ชี้อยู่ตรงนี้
อ๋อเห็นครับเห็นครับ
เนาะโอเคนะครับ อันนี้นะครับเราก็ใช้เครื่องมือ เราเห็นกล่องสี่เหลี่ยมนะครับตัวนี้ให้เรากดเมาส์ค้างเอาไว้นะครับเราก็เลือกคำว่า Oval Tool นะครับ ตัวนี้ ที่มันเป็นรูปวงกลมวงรีนี่แหละนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็เอามาวาดก่อนนะครับ เราดูก่อนว่าเราจะเปลี่ยนสีไหมเพราะอาจารย์จะเปลี่ยนเป็นสีชมพูชมพูนะตัวโพลีมันน่าจะสีชมพูนะเส้นเอาสีชมพู อาจารย์ก็บอกว่าใส่ในนี้ก่อน ส่งนี้ อาจารย์เลือกนี้ก่อนนะครับปึ๊บ นะมันเป็นทรงนี้มาให้อาจารย์นะครับตั้งนะ เดี๋ยวอาจารย์จะลองปรับดูนะครับพอเราวาดตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาปรับดูนะครับ ว่ามันจะเอาใช้เครื่องมือในปรับบ้าง อาจารย์จะลองใช้เครื่องมือนะครับ sub selection ตัวนี้นะครับ ในการปรับ คลิกที่ด้านข้างนี้ก่อนอาจารย์ ดูนะครับ เห็นไหมนะครับ ลองปรับดูก่อนนะครับ เดี๋ยวนะอาจารย์ลองเอาโครงนี้ออกไปหน่อย ไม่เป็นวงให้อาจารย์ สีดำลองดูนะ ครับ อาจารย์ลองเอาทรงสี่เหลี่ยมกันนะดูเถอะครับ แป๊บนะ ดู ว่าโปรแกรมอาจารย์ อ่ะ เอาแบบนี้ก่อนเลยเดี๋ยวอาจารย์เอามาปรับก่อนแล้วกันนะครับ ใช้เครื่องมือ sub selection นะครับ เสร็จแล้วเราก็ปรับก่อน เลือกนะครับ ก็เอาลงมานิดนึงก็ได้ แล้วก็ดึงตัวนี้ออกไปนะครับ นะอันนี้ก็คือเราสามารถ ปรับตรงนี้ได้นะครับ ใช้เครื่องมือนี้ในการปรับนะครับ ตรง sub selection ก็คือเวลาเราไปคลิกที่เส้นตัวนี้มันก็จะสามารถมีจุดต่างๆนะครับ ให้เราสามารถ ปรับแต่งได้นะครับ ตรงนี้นะที่มันเป็นรูปตรงนี้นะครับ sub selection ลูกศรนะครับ เราก็สามารถดึงเข้าดึงออกได้นะตรงนี้ นะครับ นี่ก็ปรับได้ โค้งก็ปรับมาแบบนี้ได้นะครับ อ่ะ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เวลาเราจะวาดในส่วนของ รูปตานะครับ เดี๋ยวเราก็จะต้องสร้าง layer ใหม่ขึ้นมานะครับ มันก็จะมีใช้ปุ่มนี้นะครับ ในการสร้าง layer นะครับ เป็น new layer ขึ้นมานะครับ นี่นะแล้วเราก็ double click ที่ layer ที่2ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ พิมพ์คำว่า ตาก่อนแล้วกัน ปัญหา ตานะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็มาเลือกนะครับเลือกที่รูปวงกลมตัวนี้ นะครับ แล้วก็ลองเอามาวาดดู เดี๋ยวอาจารย์ดูกันนะว่าเครื่องมืออาจารย์ มีปัญหา ไม่ประสงค์ เดี๋ยวแป๊บนะ คลิกอะไรไว้ด้วย ไม่รู้ว่าอาจารย์ไป ดูตัวไหนอีกนะครับ เมื่อเช้าพอดีคอมมีปัญหานะครับ ตัวนี้นะครับเอาใหม่นะ เดี๋ยวเรามาวาดตานะครับใส่เข้าไป อันนี้อาจจะไม่ค่อยสวยมากนะเดี๋ยวลองวาดดู นี่นะครับเอาตาดำๆก่อนนะครับแล้วก็ถ้าให้มันน่ารักนะครับอาจารย์ก็จะวาดในส่วนของ ตาขาวๆเล็กๆนะครับเข้าไปก่อนนะครับ ตาขาวๆเล็กๆปึ๊บนะครับ ก็วาดขึ้นมา ให้มันดูแบบ น่ารักน่ารักขึ้นมานะครับนี่ดูแอปเบลขึ้นมา นี่นะครับ ก็วาดขึ้นมาส่วนตรงกลมๆด้านหลังตัวนี้นะครับเดี๋ยวอาจารย์ขอแทรกนิดหนึ่งนะครับพอดี ขอวาดตรงกลมๆด้านหลังเอาเป็นสีชมพูนะครับชมพูชมพู นะครับ วาดกลมๆด้านหลัง น่ารักขึ้นมาอีกนะครับ แล้วก็วาดตรงแก้มมันก่อนตกแต่งอีกสักนิดหนึ่งเนาะ เอาแก้มแดงๆไปเลย แก้มแดงๆ นี่ครับ นี่คันเทพเป็นไงคันเทพน่ารักไหม เดี๋ยวอาจารย์ขอปรับแต่งอีกนิดนึงนะ แต่งนิดนึง อีกนิดนึง ครับขอตกแต่ง ไปอีก นะเอาแค่นี้ก่อนนะครับ ต่อไปนะครับ เพราะว่าถ้าเราต้องการจะให้ปากมันขยับได้นะครับเราก็ต้อง สร้าง layer ขึ้นมาใหม่นะครับอันนี้นะให้เราจำเอาไว้เลยนะว่าอันไหนที่เราอยากจะให้มันขยับได้อะอยู่ในโปรแกรมแฟลชเนี้ย เราก็ต้องสร้าง layer ใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเพราะว่าถ้าเราทำใน layer หนึ่งตัวนี้ layer เดียว ถ้าเราจะทำให้มันกระพริบปุ๊บมันก็จะกระพริบทั้งหมดเลยนะครับอันนี้ก็ฝากพวกเราให้จดจำตรงนี้เอาไว้ด้วยนะครับต่อไปอาจารย์สร้าง layer ใหม่ขึ้นมานะคลิกปุ๊บ เอาอาจารย์เอาอีกแล้ว double click เข้าไปนะครับ พิมพ์คำว่าสมมติว่า ปากแล้วกันปากนะครับอาจารย์เอาเป็นปากหนึ่งปากหนึ่งก่อนนะปากหนึ่งปุ๊บ enter นะครับ ปากหนึ่งในที่นี้ก็คืออาจารย์จะวาดเป็นตัวคล้ายๆกับตัว W อ่ะใช้เครื่องมือ line tool นะครับในการวาด นี่นะ ดูว่าจะเป็นรูปแบบไหนไม่รู้ว่าอาจารย์เปลี่ยนสีเส้นกับเอาเป็นสีดำ อันนี้เอาสักเป็น2แล้วกันนะครับตอนนั้น นี่นะครับ ไม่รู้ว่าโบลิ่งอาจารย์ น่ารักหรือเปล่านะก็รู้ดูเอง นี่นะเสร็จแล้วอาจารย์ก็มาปรับเส้นให้มันโค้งนะครับปรับเส้นโค้ง นี่ตีโค้งมานิดหนึ่งนะครับ ครับ ไงเทพพอได้ไหมเทพ ไหวไหมไหวไหม
ครับผม ไปไว้ครับ
รู้สวยหรือเปล่านะ อ่ะต่อไปครับเดี๋ยวเราวาดปากที่สองก็คือเป็นปากข้างล่างข้างล่างลงมานะครับอ่ะ นะครับสร้าง layer ใหม่ขึ้นมาอีกนะครับ แล้วก็ double click ว่าอ่ะอาจารย์ปากหนึ่งปากสองแล้วกันเอาง่ายๆเลย ปากหนึ่งปากสอง แล้วก็เราก็วาดต่ออีกนะครับใช้เครื่องมือ line tool นะครับ ในการวาด ปึ๊บลากมาเลย นะ เคยเล่นเกมก็น่าจะรู้จากตัวนี้ แต่ไม่รู้ว่าเราเกิดทันแล้วนะ อันนี้ก็สมัยอาจารย์เรียนอยู่มหาลัยนะครับ เห็นเพื่อนเขาเล่นกัน Ragnarok อะไรสักอย่างนี่ Ragnarok อาจารย์ก๊อฟทันหรือเปล่าไม่รู้นะ ไปเล่นใช่ไหม อาจารย์ก๊อฟรู้จักตัวโปลิงไหม เออรู้ใช่ไหมตัวกลมๆใช่ไหมอาจารย์ก๊อฟ เนาะปรับ เมาส์อาจารย์ไม่ค่อยดีนะครับ มีหลายตัวใช่ไหมอาจารย์ก๊อฟ นี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลงสีตัวนี้ก่อนนะครับ ตรงปากตัวนี้ อาจารย์เลือกหางสีก่อนนะมีเพื่อนๆเรากำลังเข้ามา นี่นะครับเอาเป็นสีแดงนี่แหละปากแดงไปเลย ปึ๊บนี่นะครับ โอเคธนวัฒน์พอได้ไหมเนี่ยธนวัฒน์ น่ารักไหม ได้อยู่นะ <laughs> ธนวัฒน์บอกอาจารย์ไม่ไหวแล้วอาจารย์ ก็เอาสาธิตให้เราดูอาจจะไม่ได้สวยมากนะอันนี้ต้องขออภัยนะครับแต่ นี่อาจารย์ก็บอกว่ามีคล้ายๆโปลิงด้วยน่ารักด้วย อ่ะขั้นตอนต่อไปนะครับ พอเราแบบวาดเสร็จแล้วเราแยก layer ชัดเจนแล้วนะเห็นไหม layer ตาคลิกปุ๊บมันก็จะขึ้นเป็นจุดๆใช่ไหมครับ ก็คือเป็นการเลือกคลิกในปากหนึ่งก็จะคือตรงนี้ ปากสองก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ อันไหนที่เราต้องการให้ขยับนะครับ ต้องสร้าง layer ใหม่นะครับ แล้วก็ layer ที่เราจะขยับก็คือจะเป็น layer ตานะครับ ตานี่นะที่จะให้มันกระพริบได้นะตากระพริบได้แล้วกัน เราก็จะมีในส่วนของปากสองนะครับนี่นะปากอันที่สองที่อาจารย์วาดเป็นข้างล่างขึ้นมานะครับ ให้มันขยับได้นะครับ อันนี้เทคนิคง่ายมากนะครับ เอาไปใช้ได้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับ เราต้องมากำหนดเฟรมกับให้มันขนาดเท่าไหร่ดี เอากี่วินาทีดีนะครับ เอาไปเฟรมที่50ก่อนเนาะ อาจารย์เอาประมาณ50นะ แล้วก็กด F5 นะครับ F5 นี่50 F5 กดทุกอันนะให้มันเท่ากันนะครับเห็นไหมถ้าไม่กดทุกอันแล้วมันจะหายนะครับเห็นไหม เนี่ยกดไปเรื่อยๆให้มันเท่ากัน สร้างเฟรมให้มันเท่ากันนะครับไปเฟรมที่50นะครับ เสร็จแล้วอันนี้เราไม่ create motion tween นะ อันนี้เราจะแค่ใช้คำสั่งว่า cut frame เฉยๆนะครับ cut frame เดี๋ยวอาจารย์จะทำให้ตากระพริบนะ อาจารย์ไปเฟรมที่10นะครับ นะครับ ไปคลิกที่เฟรมที่10ของ layer ตานะครับ แล้วก็คลิกเมาส์ขวาเลือกคำว่า cut frame ปึ๊บ สังเกตว่าตามันจะหายไป นะครับ เราก็คลิกต่อไปอีก คลิกขวา cut frame ไปเรื่อยๆครับ เราเลือก ระยะเวลาเท่าไหร่ก็ได้ตามใจชอบเลยครับ ถ้ามันใกล้กันมันจะวิ่งไวใช่ไหมหลักการเคลื่อนไหวนะ ถ้ามันติดติดกัน ถ้าเรากำหนดติดติดกันมันจะเคลื่อนไหวแบบไวมาก ถ้าเราแบบห่างๆกันอะไปยืดไปหลายๆเฟรมอะการเคลื่อนไหวมันก็จะช้าลงนะครับ อันนี้หลักการง่ายๆเลยนะครับ สอนแบบชาวบ้านชาวบ้านเลยนะครับเอาแบบเข้าใจง่ายๆนะครับ ต่อไปปากนะครับ ให้มันขยับอ่ะตัวให้มันพูดประมาณที่15แล้วกันคลิกขวาแล้วคำว่า cut frame นะครับ ก็30 30คำว่า cut frame แต่ว่า45แล้วกันคลิกขวา cut frame นะครับ เราแค่คลิกขวา cut frame ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวอาจารย์ลองเลื่อนตัวนี้ดูนะ เลื่อนตัวที่ มันขยับได้เห็นไหม ลองเลื่อนดูตัวอย่างนี่เห็นไหมตากระพริบแล้วก็ปากก็จะพูดไปเรื่อยๆนี่ ปึ๊บปึ๊บนี่เห็นไหม เออเราเลื่อนดูได้นะตัวนี้ นี่ครับเห็นไหมปึ๊บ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  เสร็จแล้วนะครับ เราลอง run ดูผลลัพธ์นะครับ กด Ctrl Enter นะครับ Ctrl Enter ปึ๊บ นี่เห็นไหมมันก็จะมี ตากระพริบได้แล้วก็ปากขยับนะครับ ปากขยับในการ์ตูนหลายๆเรื่องอาจารย์เห็น เขาอาจจะไม่กระพริบแบบนี้นะเขาอาจจะทำเป็นย่อขยายนะคล้ายๆกับย่อปุ๊บขยายย่อขยายแบบนี้ย่อขยายไปเรื่อยๆนะครับย่อขยายไปเรื่อยๆก็ได้นะครับ มันมีหลายหลักการนะ แต่ถ้าย่อขยายตัวนี้เราอาจจะใช้หลักการ create motion tween แล้วก็ F6 แล้วก็ย่อ F6 แล้วก็ขยาย นะครับ แค่นั้นเอง นะครับ อันนี้ คุณเทพคิดว่ายากไหมเทพ อันนี้ง่ายไหมเทพ พอได้ไหมแบบนี้
ครับผมได้ครับ
ได้นะสบายๆใช่ไหม คุณเทพเราแบบชิวๆนะครับ ถามคนอื่นนี่ว่าคิดว่ายากไหม คุณเซนิโอครับเซนิโอยากไหมเซนิโอ
ต้องลอง
ยากไหมนี่คิดว่ายากไหม
มันต้องลอง
ต้องลองใช่ไหมต้องลอง
มันต้องลองทำ
วลินทร์ว่าไง อันนี้คิดว่าทำได้ไหมทำตัวการ์ตูนแบบนี้น่ารักน่ารักแบบนี้วลินทร์พอได้ไหม
ได้ค่ะ พอได้
พอได้นะพอได้วลินทร์พอได้ เดี๋ยวเข้ามาเรียนก่อนอาจารย์เดี๋ยวทำให้ดูนะ เนี่ยเดี๋ยวเข้ามาเรียนอาจารย์ก็จะสอนซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อให้เราแบบฝึกปฏิบัติจริง ๆ นะครับ คุณอภิเชษฐ์สระทองครับพอได้ไหมครับคุณอภิเชษฐ์อันนี้ ไหวไหมให้ทำ
พอได้ครับ
ได้นะอภิเชษฐ์เขาเก่งทางด้านแอนิเมชันอยู่แล้วนะครับ กับวันธรรมนะครับ วันธรรมทำได้ไหมคุณวันธรรม บอลทำอยู่ไหม บอลทำได้ไหม
อาจารย์โจ
ได้นะ นี่บอลทำหรือว่าพอทำได้อยู่ นัทนันล่ะว่าไงครับคุณนัทนัน
ทำได้
ทำได้ไหม
ทำได้
ได้ครับ
ได้นะโอ้ห้องนี้เก่งว่ะยอดอยู่ห้องนี้ คุณณัฐิธรทำได้ไหมครับคุณณัฐิธร คุณณัฐิธรก็ทำได้นะครับ อ่ะตอนนี้นะครับ ทุกคนก็น่าจะพอได้เดี๋ยวอาจารย์ขอสรุปก่อนนะครับ หลักการนะครับ หลักการก็คือ เราต้องวาดขึ้นมาก่อน วาดก็คือวาดใน layer หนึ่งขึ้นมาก่อน วาดแบบวาดโครงร่างอะไรขึ้นมาก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ถ้าเราจะทำตาขยับเราก็ต้องอะไรนะสร้าง layer ขึ้นมาใช่ไหมครับ สร้าง layer ขึ้นมาใหม่นะครับ ทำตาขยับก็ต้องสร้าง layer ขึ้นมาใหม่นะครับ หลักการทำให้มันกระพริบก็คือคลิกขวาแล้วก็ cut frame นะครับแค่นั้นเองหลักการมีแค่นี้นะครับ อันนี้ก็ ฝากเราไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับเหลือเวลาอีก7 นาทีนะครับ ในการ เรียนของเรานะครับพอดีรอเพื่อนๆเรา มาสักนิดหนึ่งมีใครเข้ามาใหม่ไหมครับอาจารย์ขอติ๊กชื่อให้นะ
โชคดีครับ
โชคดีเนาะโอเคโชคดีเข้ามาแล้ว ธนาธรบดีมายังนะครับธนาธรบดี แล้วก็ชัตนัยไปไหนเนาะไม่เห็นเลยธนาธรเกียรติภูมิก็ไม่เข้าศักดาก็ไม่เข้าดลยา พงศพัฒน์ บุญยฤทธิ์ชิดพลลาใช่ไหมเมื่อกี้เห็นไหม ว่าลาอะไรไปไหนไม่รู้สรันพรมาได้ยังครับสรันพร
มาแล้วค่ะ
นะโอเคสุภเลิกยานวิทย์ โอเค วีรยุทธ์ก็ไม่เข้าธนาธรบดีไม่เข้านะครับ โอเคนะครับอันนี้อาจารย์ก็อัดคลิปวิดีโอไว้แล้วนะครับเดี๋ยวอาจารย์สอนเราเสร็จปุ๊บก็จะนั่งอัพ YouTube แล้วก็ส่งลิงก์ไปให้นะครับเผื่อใครอยากจะดูนะครับตอนแรกๆอาจจะมีติดขัดเนาะมีปัญหานิดหนึ่งนะครับก็ต้องขออภัยนักเรียนนะครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับ ก็อาจจะเป็นประโยชน์ต่อพวกเรานะครับเดี๋ยววันที่ เราเข้ามาเรียนนะครับ เราก็จะได้เรียนเพิ่มเติมตรงนี้นะครับเราก็ทำฉากที่2นะ เราจะทำฉากการ์ตูนของเราไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะได้หนึ่งเรื่องจบเรื่องนะครับ เราอย่าลืมคิดเนื้อเรื่องนะครับเนื้อเรื่องย่อของการ์ตูนแต่ละกลุ่มนะครับคิดเอาไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาฝึกทำกัน ในสัปดาห์ต่อๆไปนะครับ โอเควันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามาเรียนในวันนี้นะครับ วันนี้ก็ถ้าไม่มีอะไรสงสัยเพิ่มเติมมีไหมครับมีใครอะไรเพิ่มเติมอะไรไหม ถ้าไม่มีเพิ่มเติมก็ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์อาจารย์ครับอาจารย์ครับครับอาจารย์ครับ
มีโชคดีนะ
สรุปมันวันนี้ต้องเช็คต้องเขียนในสมุดไอ้นี่ด้วยใช่ไหมครับที่ว่าฝึกงาน
วันนี้เขียนโอเคเดี๋ยววันนี้เขียนสมุดฝึกงานนะครับ ว่าโครงงานเรานั้นทำอะไรอาจจะเขียนตั้งแต่ขั้นตอนแรกๆเลยนะนักเรียนเขียนตั้งแต่ขั้นตอนแรกๆมาเลย เราต้องไล่เขียนตั้งแต่แรกเลยนะว่าเราเสนอหัวข้อเสนอแบบการจัดทำโครงงานจัดทำบทที่หนึ่งอะไรยังไงการไปติดต่อกับร้านอะไร แบ่งกันเขียนให้มันได้แบบเยอะๆหน่อยนะครับโอเคเนาะ อันนี้เราเขียนได้เลยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับ ครับผม ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
วัน
ครับ